สวัสดีค่ะ Make My Day นะคะ ให้ทายว่าตอนนี้มาอยู่ที่ไหน สีชมพูขนาดนี้ก็มาอยู่ที่ชะตาธรรมชาติคาเฟ่นะคะ อยู่ตรงซอยวัดไร่ขิงเนาะ ก็คือใกล้บ้านมากๆเลย แล้วก็เนี่ยมาชมวิวนะคะ จะมีอาหารข้างในด้วย ก็สั่งไปแล้วเนาะ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นสวนไม้สีชมพูนะคะ เมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้ว สวย นี้จะเรียกว่า flamingosdream นะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมี prop มีเก้าอี้ มีอะไรให้เราด้วยเนาะ เหมือนแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติจริงๆ อากาศอาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่าไม่เชื่อว่าคุ้มมากๆนะคะ คือรูปสวยมากๆจริงๆ ก็คือถ้าเราสั่งอาหารครบ 150 นะคะ ก็จะเข้าได้ 1 คนเนาะ รอบหนึ่งก็จะ 20 นาทีนะคะ เข้าได้มากสุดแค่ 25 คนเนาะ เพราะว่าด้วยโควิดด้วย แล้วก็ต้อง social distance ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่า ดูว่าอาหารจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคนเขาขายหมวกก่อนทางเข้าด้วยไมค์ก็เลยได้หมวกใหม่มา1ใบ <laughs> แนะนำให้รีบมาเช้าๆนะคะ คนจะได้ยังไม่เยอะนี่อันนี้ตอนนี้กี่โมงละ 9 โมงเกือบจะ 10 โมงนะคะ ก็เนี่ยคนเริ่มมากันเยอะแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ร้านสวยมากๆเลยข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวนะคะ ส่วนสีชมพูตรงนั้นจะเป็น flamingosdream ที่เราไปถ่ายเมื่อกี้เนาะ มีที่นั่งเยอะมากนะคะ ของมายจะอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็แบบนั่งหย่อนขาได้ มีมุมถ่ายรูปด้วย แนะนำเลยนะคะยำปักซอยน่ากินมากแซ่บแล้วก็จะเป็น ปอเปี๊ยะผักโขมชีสนะคะ เย้เดี๋ยวมายด์ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ อาหารก็น่ากินมากแต่ตอนนี้ยัง 10 โมงอยู่เลยก็เดี๋ยวกินจุกจิกก่อนเนาะใครอยากมาชมวิวธรรมชาติสวยๆ แล้วก็มาเหมือนแบบเป็นการนั่งพัก relax เนาะก็มาที่นี่ได้นะคะชะตาธรรมชาติคาเฟ่เนาะเดี๋ยวมายด์จะแปะ location ไว้ที่ description ข้างล่างนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้มายด์ด้วยนะคะ หวังว่าเรื่องราวของ Make My Day ในวันนี้จะ Make your day นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.